จะสงสัยว่าทำไมมันมีทั้งสีขาวและสีเขียวคะคุณน้อยถ้าเขียวเยอะมันจะมิ้นไหมและหลายคนก็ถามบอกเลยว่าถ้าเขาเป็นสายพันธุ์ของเขาแล้วเขาโตขึ้นยังไงเขาก็ฟูค่ะเดี๋ยวอย่างต้นเล็กๆอย่างเงี้ยอ่ะก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ใช่ไหมคะก็จะมีติดสะเก็ดฟูมิ้นอันนี้เขาโตมาอันนี้คือแก่จัดเต็มที่ก็ยังมีสะเก็ดฟูมิ้นแล้วก็ออกอมเหลือง อมเหลืองอมขาวและถ้าโตเต็มที่อย่างเงี้ยก็จะมีอมชมพูและเลือแบบนี้นะคะสวยนะบอกเลยว่าสวยอันนี้ยังไม่เต็มที่มากนะโอ้ยแบบนี้โอ้โห แบบนี้บอกเลยว่าเราเปลี่ยนกระถางไว้ตอนนี้คือประมาณหนึ่งเดือน มิ้นด่างนะคะมิ้นด่างจะอยู่ความสูงอยู่ประมาณ สอง สาม สี่ เซนอยู่ประมาณนี้นะคะก็คือ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้อยแล้วก็ช่องบ้านสวนคุณน้อยนะคะวันนี้เป็นวันดีและโอกาสดีมากๆเลยก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะกับ เอฟ ซี เนาะช่องของครูป้อมชวนปลูกนะคะวันนี้น้อยมีบุษราคัมนะคะวันนี้เป็นบุษราคัมเนื้อเยื่ออ่าเป็นเนื้อเยื่อนะคะแต่บอกเลยว่า ในส่วนตัวก็ทำช่องอยู่แล้วแล้วก็ขายในช่องของตัวเองอยู่แล้วบอกเลยว่าเป็นไม้เนื้อเยื่อที่ขายดีมากแล้วตอนนี้ลูกค้าทางช่องบ้านสวนคุณน้อยนี่เนาะรับไปตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีใครเลี้ยงตายแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกอย่างนี้เป็นลูกค้าประจำค่ะบางคนเนาะรับไป แปดถึงเก้า รอบแล้วก็มีนะคะเฉพาะบุษราคัมเนื้อเยื่อนะอ่าเราบุษราคัมฟูมิ้นแล้วก็บุษราคัมมิ้นด่างค่ะมิ้นด่างตอนนี้ราคายังดีมากๆอยู่เนาะลองจากอ่ามิ้นมิ้นด่างชมพูอ่าลองฝาก เอฟ ซี ช่องครูป้อมชวนปลูกด้วยนะคะเผื่อใครอยากเลี้ยงราคาหลักร้อยราคาซอฟๆเนาะอ่าส่วนมากทางช่องบ้านสวนคุณน้อยนี่คือเราจะไม่ขายหนึ่งต้นอย่างเงี้ยจะไม่มีลูกค้าเรารับเลยลูกค้าน้อยจะรับส่วนมากคือสามต้นอัพๆนะคะสามต้นบางคนรับ เก้าถึงสิบ กระถางไปอย่างนี้ก็มีนะอ่ะโอเคว่าของคุณน้อยเนี่ยราคายังไงเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่านะคะวันนี้นะคะเรามีบุษราคัมฟูมินอันนี้เป็นไม้เนื้อเยื่อ ไซส์นี้ไซส์นี้เดี๋ยวน้อยวัดไซส์ให้ดูเลยแล้วกันเนาะวัดไซส์ให้ดูเลยแล้วกันเพื่อเป็นการไม่จกตานะบอกเลยว่าไม่จกตานะคะ สูงอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนบางต้น สิบ เซนบวกบวกก็มีบางต้น สิบ เซนก็มีลูกค้าน้อยที่รับไปแล้วบางคนหลายๆคนไม่ใช่บางคนหลายๆคนตอนนี้คือเปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวน้อยจะให้ดูลูกค้าเปลี่ยนกระถางยังไงมีภาพประกอบมีภาพแบบว่าผู้คน ส่งมาอวดกันแทบทุกวันค่ะโทรมาบางคนไม่มีไลน์ก็โทรมาคุณน้อยโตดีจังเลยป้าชอบมากเลย ตอนนี้ป้าจะเปลี่ยนกระถางได้หรือยังใบชนฝาโดมรากทะลุแล้วอ่าอันนี้คือเราปรึกษากันเชิงนอกรอบนะคะอันนี้เป็นเป็นลูกค้าของช่องบ้านสวนคุณน้อยเนาะแต่อันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ช่องครูป้อมชวนปลูกนะคะอ่ะโอเคไม่พูดเยอะแล้วกันอ่าอันนี้นะคะบุษราคัมไซส์นี้สูงประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนนะ เจ็ดถึงแปด เซนนะ ไซส์นี้ราคากระถางละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะแต่วันนี้พิเศษมากๆเลยพิเศษมากๆพิเศษมากๆสำหรับลูกค้าที่อยากปลูกอยากลองเนาะเผื่อรับไปหนึ่งกระถางแล้วแบบ ตายไปหรือว่าเลี้ยงไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยให้มันเหลือเนาะอย่างน้อยก็ยังเหลือนะคะรักพี่ยังมีน้องเนาะแล้วอันนึงที่อยากจะบอกเลยว่าบางคนบอกว่าไม้เนื้อเยื่อเลี้ยงยากตายไม่รอดยุบอะไรอย่างเงี้ยก็เราอย่าเพิ่งไปเชื่อนะคะบอกเลยว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะแล้วสิบตาที่เราเห็นอ่ะยังไม่เท่าเราเอาไปลองเลี้ยงดูนะคะบอกแบบนี้เลยอ่ะโอเคหนึ่งกระถางราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทบ้านสวนคุณน้อยไม่ได้ขายหนึ่งกระถางนะคะวันนี้เป็นโปรโมชั่นเลยเนาะสำหรับ เอฟ ซี ช่องครูป้อมชวนปลูกเนาะวันนี้รับไปเลยสามกระถางนะคะสามกระถางราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งค่ะอ่าโอเค เรามีบุษราคัมฟูมิ้นเดี่ยวแล้วนะเดี๋ยวน้อยจะให้ดูของน้อยจะมีเป็นบุษราคัมฟูมิ้นทรงกอทรงพุ่มด้วยอ่าทรงกอทรงพุ่มแบบไหนอ่าเดี๋ยวน้อยให้ดูอันเนี้ยขายดีมากบอกเลยว่าช่อง บ้านสวนคุณน้อยนี่คือขายดีมากเลยนะคะสำหรับบุษราคัมฟูมิ้นทรงกอทรงพุ่มทรงกอทรงพุ่มหมายความว่าในหนึ่งกระถางนี้จะมีอยู่ประมาณสองต้นสามต้นสี่ต้นนะคะอ่าถ้าเขาโตขึ้นมาเต็มที่แล้วเราอาจจะแยกต้นเขาออกไปอีกก็ได้หรือว่าถ้าใครไม่แยกต้นก็ให้เขาอยู่เป็นทรงพุ่มแบบนี้ก็จะสวยมากๆเหมือนกันนะคะบอกเลยว่าก็จะสวยมากๆเหมือนกันอ่ะ โอเคอันเนี้ยกระถางละอันนี้ทรงกอทรงพุ่มนะคะทรงกอทรงพุ่มกระถางละเจ็ดร้อยบาทค่ะกะหนึ่งกระถางขายนะคะแต่เจ็ดร้อยบาทแต่บอกเลยว่าวันนี้อ่าทางบ้านสวนคุณน้อยก็ขายแบบนี้อีกเหมือนเดิมแล้วลูกค้ารับดีมากเลยคือสามกระถางนะคะสามกระถางราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะอ่าโอเคสามกระถางจุกๆเลยนะคะกอใหญ่จุกๆเลยนะ
ทำไมมันมีใบเข้มใบอ่อน
อ่าโอเคกรณีที่ทำไมอ่าฟูมินมันถึงมีมีทั้งแบบเขียวติดสะเก็ดฟูมินแล้วก็ใบสีขาวอย่างเงี้ยอ่าสีขาวอมเหลืองแบบนี้เนาะหลายๆคนก็จะสงสัยว่าเออทำไมมันมีทั้งสีขาวและสีเขียวคะคุณน้อยถ้าเขียวเยอะมันจะเขียวไหมบอกเลยว่า
อันนี้เขียวอันนี้เขียว มันจะมิ้นไหม มันจะมิ้นไหม
อ่ามันจะมิ้นไหมและหลายคนก็ถามบอกเลยว่าถ้าเขาเป็นสายพันธุ์ของเขาแล้วเขามีติดมาแล้วเขามีติดสะเก็ดฟูมิ้นมาแล้วตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยแบบนี้เขาโตขึ้นยังไงเขาก็ฟูค่ะเดี๋ยวน้อยให้ดูว่า ต้นใหญ่ของเขาที่เป็น บุษราคัมฟูมิ้นหน้าตาเป็นยังไงอันนี้คือต้นใหญ่อันนี้คือไม้หน่อนะคะอ่ะก็เหมือนกันอย่างต้นเนี้ยอย่างต้นเล็กๆอ่ะเดี๋ยวน้อยให้ดูใกล้ๆเนาะอย่างต้นเล็กๆอย่างเงี้ยอ่ะก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ใช่ไหมคะก็จะมีติดสะเก็ดฟูมินอันนี้เขาโตมาอันนี้คือแก่จัดเต็มที่ก็ยังมีสะเก็ดฟูมินแล้วก็ออกอมเหลือง อมเหลืองอมขาวแล้วถ้าโตเต็มที่อย่างเงี้ยก็จะมีอมชมพูละเลือแบบนี้นะคะสวยนะบอกเลยว่าสวยอันนี้ยังไม่เต็มที่มากนะมีเต็มที่ได้อีกบอกเลยว่าเต็มที่ได้อีกอันนี้คือเต็มที่ยังไม่มากพอแล้วทีเนี้ยที่แบบ
ใบเขียว
อ่าที่มีแบบเขียวๆอย่างนี้นะที่มีอมเขียวๆติดสะเก็ดฟูมินแบบนี้นะ ก็ใบนี้ก็เหมือนกันค่ะอ่าในต้นเดียวเลยนะบอกเลยว่าในต้นเดียวอันนี้ก็มีแบบติดสะเก็ดฟูมินใบเขียวติดสะเก็ดฟูมินใบเขียวแต่ในหนึ่งต้น ความสวยเขาจะเป็นแบบนี้อ่าสะเก็ดฟูมินก็หมายความว่าใบเขาจะไม่ช้ำน้ำใบเขาจะไม่เหี่ยวไม่แห้งเพราะว่าเขามีอ่าความเขียวของของสะเก็ดฟูมินอย่างเงี้ยเป็นสารคลอโรฟิลในการสร้างทำให้เกิดความแข็งแรงของต้นไม้เนาะโอเคค่ะอ่าโอเควันนี้จุกๆอย่างที่บอกเนาะจุกๆเลยอย่างที่บอกสามกระถางราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ โอเคเลยใครสนใจเนาะก็เดี๋ยวมีอีกนะคะบอกเลยว่ามีอีกจากบ้านสวนคุณน้อยวันนี้อ่าฝากช่องครูป้อมชวนปลูกนะคะคือ ไม่พอแค่นี้เนาะเราจะมีแบบนี้ด้วยแบบนี้โอ้โห แบบนี้บอกเลยว่าเราเปลี่ยนกระถางไว้ตอนนี้คือประมาณหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนไซส์นี้คือลูกค้ารับไปบางคนกลัวเปลี่ยนกระถางไม่เป็นกลัวแบบว่า เปลี่ยนกระถางแล้วน้องจะชะงักอะไรหรือเปล่ายังไงไหมอย่างเงี้ยบอกเลยว่าอันนี้เราเปลี่ยนกระถางไว้ให้ดูดูความฟูดูความสวยของเขาอันนี้คือราคานะคะราคาที่สามกระถางก็คือ แปดร้อยเก้าสิบเนาะอย่างที่บอกแต่ว่าไซส์เปลี่ยนกระถางเราคิดเพิ่มกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะสามกระถางก็คือราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคือเราบวกเพิ่มแค่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะใครต้องการแบบเปลี่ยนกระถางเราก็มีให้ค่ะต่อไปเลยนะคะขอจบในคลิปนี้ให้ยาวๆไปเลยละกันเนาะต่อไปนะคะก็จะเป็นบุษราคัมมิ้นด่างอ่าอย่างที่บอกว่าฟูมิ้นผ่านไปแล้วตอนนี้เป็นมิ้นด่างมิ้นด่างหมายความว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวน้อยให้ดูต้นใหญ่ของมิ้นด่างอันนี้ก็ยังไม่ได้ใหญ่เต็มที่นะคะความมิ้นด่างก็คือเขาจะมีทั้งด่าง แล้วก็มิ้น แล้วก็มิ้นแล้วก็ติดสะเก็ดมิ้นในต้นเดียวกันแบบนี้แบบนี้เขาเรียกว่ามิ้นด่างนะคะเนี่ยต้นนี้จะเป็นต้นมิ้นด่างอ่าหลักๆมิ้นด่างจะราคาสูงกว่าฟูมิ้นนะคะ
อ่ะไซส์นี้ประมาณเท่าไหร่
อ่าไซส์นี้ เจ็ดพันเก้าร้อย ค่ะอ่าไซส์เล็กไซส์นี้คืออยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะขายนะบอกเลยอันนี้เป็นไม้หน่อนะอ่าอันนี้ก็เป็นด่างเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นมิ้นด่างเขาอาจจะเป็นมิ้นด่างแบบนี้หรือเป็นแบบนี้แต่ก็สวยสวยเหมือนกันยังไงก็สวยค่ะถ้าอยู่ในกรณีของคำว่าด่างแล้วก็มิ้นอยู่แล้วเนาะอ่ะโอเควันนี้เรามีไซส์เล็กแบ่งปันนะคะไซส์เล็กแบ่งปันลูกค้าน้อยรับไปเดี๋ยวน้อยจะให้ดูรีวิวเดี๋ยวจะมีรีวิวประกาศประกอบเนาะเดี๋ยวจะมีภาพที่ลูกค้าเลี้ยงแล้วโตประกอบให้ดูด้วยว่าอ่าหลายๆคนเลี้ยงแล้วจะโตแบบไหนแล้วจะโตไหมอะไรอย่างเงี้ยคือบอกเลยว่าร้อยทั้งร้อยตอนนี้ยังไม่มีใครเลี้ยงแล้วตายเลยนะคะสำหรับไม้เนื้อเยื่อนะคะ ของช่องบ้านสวนคุณน้อยเพราะว่าเราคัดสรรต้นที่แข็งแรงแล้วก็คือรากเกาะดินเรียบร้อยมีรากแข็งแรงสมบูรณ์เรียบร้อยรอแค่ใบเขาชนฝาโดมรากเขาทะลุเราถึงทำการเปลี่ยนกระถางแต่ต้องบอกไว้ในที่นี้ก่อนนะคะว่าทุกคนรับไปพอของไปถึงแล้วเราต้องทำการอบไว้เหมือนเดิมนะคะลูกค้าต้องอบไว้นะคะถ้าอบไว้ยิ่งยืดยิ่งโตยิ่งสูงค่ะบอกเลยว่ายิ่งอบยิ่งสูงยิ่งอบยิ่งโต อ่าไซส์เล็กนะ บุตรมิ้นด่างนะคะ มิ้นด่างจะอยู่ความสูงอยู่ประมาณ สอง สาม สี่ เซนอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็คือสองเซน up up แหละสองเซน up up จะเป็นไม้ต้นเล็กนะ บอกเลยว่าต้นเล็กแต่ความด่างคือด่างสวยมาก ด่างสวยมากๆ ด่างจริงนะคะ ไม่ได้ด่างเทียมนะคะ ด่างของแท้ด้วยนะคะ อ่าด่างลงก้านเลยนะ ด่างลงก้านเราคัดสรรเป็นอย่างดีนะ ต้นนี้กระถางละมิ้นด่างนี้คือกระถางละแปดร้อยเก้าสิบบาท แต่ถ้าใครสนใจรับสองกระถางเราก็ขายค่ะหนึ่งกระถางแปดร้อยเก้าสิบ สองกระถาง หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่วันนี้โปรโมชั่นของบ้านสวนคุณน้อยเนาะก็ฝาก เอฟ ซี ช่องครูป้อมชวนปลูกเหมือนเดิมสามกระถางวันนี้จุกๆไปเลยสามกระถางราคา สองพัน บาท สองพัน บาทยังไม่พอแถมฟูมิ้นราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทไปอีกหนึ่งกระถางคือราคาเงิน สองพัน บาทเนาะบอกอย่างนี้เลยว่าเงินเรา สองพัน บาทเราจะได้มิ้นด่างสามกระถางฟูมิ้นหนึ่งกระถางราคา สองพัน บาทรวมส่งค่ะ โอเคใครสนใจเนาะก็โทรมาที่เบอร์น้อยนะคะเบอร์น้อยเนาะเบอร์ส่วนตัวเบอร์ศูนย์ หก ห้า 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 สาม สอง สี่ สอง สี่เบอร์นี้ขึ้นไลน์ใครไม่สะดวกโทรก็ add ไลน์เข้ามาถาม add ไลน์เข้ามาสอบถาม add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อได้ของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะใครที่ยังไม่เคยซื้อหรือว่ากลัวโดนแม่ค้าหลอกอะไรอย่างเงี้ยก็อ่ะเก็บเงินปลายทางได้นะคะบอกเลยว่าใครไม่สะดวกโอนเราก็มีบริการเก็บปลายทางเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ